หมู่บ้านเจ้ากินอย่างสำหรับหมู่บ้านค่อยกินปลานี่เอาเข้าเอาเล่าเอาห้ามมันมันกินมันบอกน้อมกินกินปูกินปลานี่พี่น้องลองเบิองมันที่กินบอลน,นี่มันบอกกินข้าวสองมือ้อละเอาซีนเอาปลามันกินลองเบิงนี่อ๋อนี่กินบวกินดีพี่น้องถ้ามัน คันมีน้ำต้มซีน้ำต้มป่านะอันนี้เอาป่าให้โตนึงนี่นมือแรงกินโตนึงปลาคิงบันนี่โอ้จังไปกินคือหมูเนาะกินแล้วนี่ก็ชิบหายไวหมอดที Fi ่รอดเลยเพ็ดบ่เพ็ดบ่ใจยเย็นใจยเย็นบุ้ยผิดญาติดอก มันฮ้อนจีพี่น้องเดี๋ยวบุ้งด้วฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่โอ้มันฮ้อนมามันฮ้อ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 นเดียวเดียวเดียวมันฮ้อนมันฮ้อนอย่าเฝ้ากินฮ้อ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 นโดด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 โอ้มันฮ้อนพี่น้องให้มันเย็นก่อนเอาเย็นแล้วเอ้ามันแมวก็ใช่มากิน Đeo hai kín đeo hai kín đeo phép đeo phép đeo. Sao lúc là bên mũ rồi bên mèo đây nè. Kín bà kín xin. pet xin cây xin mũ cả kín. Ôi. Nó. Ôi cho hết cho hết. Kín bụi im là kín vô mất là có hai mèo tua. Ôi nè. Nhìn nè bà bà. นี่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 หาแมวก่อนนี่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 นนี่อแมวนี่แมวเออนานนอิ่มแล้วที่เอ้าขันบอิ่มแล้วตึมันอิ่มแล้วก็แล้วนี่ มันมักกินลูกซีนพี่น้องลูกซีนมักแท้มักว่าลูกซีนเด้อจุดพิเศษมันน่ะ,นะพอแล้วพอแล้วซั่นน่ะพอแล้วเอาไว <pp> ้เอาพี่น้องคลิปนี้จบนี่ก่อนเดี๋ยวสิเสร็จเสร็จปากอาบน้ําอาบหน่อมาท้องมันตึงเลยนเห็นบ่กินปลาไปตัวนึงเด้อพี่น้องอ้าจบคลิปล้างล้างปามันก่อน